สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมาศึกษาการจัดระบบคอมพิวเตอร์ในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโกกขี้หนู และตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านโกกขี้หนูกันแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
โรงเรียนบ้านโกกขี้หนู มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 135 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 18 คน ตั้งอยู่ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
ดีค่ะ อยากให้ผอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับนายสนองวิเศษนคร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกกขี้หนูนะครับ
อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนหน่อยหนึ่งค่ะ สักนิดหนึ่ง
ครับโรงเรียนบ้านโกกขี้หนูนะครับเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันก็มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 135 คน เพราะนั้นโรงเรียนบ้านโกกขี้หนูมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ 9 ไร่ นะครับเขตบริการของโรงเรียน มีทั้งหมด 3 หมู่นะครับก็จะมีหมู่ 3 บ้านโกกขี้หนูหมู่ 20 บ้านโกกขี้หนูใหม่ และหมู่ 8 บ้านหนองม่วงนะครับมา เรียนที่โรงเรียนบ้านโกกขี้หนู ห้องสอนทุกห้องจะมี โทรทัศน์ พร้อมทุกห้องนะครับทำไว้ให้หมดนะครับ ทุกห้องเรียนมีโทรทัศน์แล้วก็มี Wi-Fi ประจำครูจะมีโน้ตบุ๊กทุกห้องนะครับได้ให้ไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้เป็นการสืบค้นและให้ความรู้ที่ได้รับการพัฒนา ส่งไปถึงผู้เรียนให้มีคุณภาพนะครับโรงเรียนก็มุ่งหวังอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ทางด้านเทคโนโลยีนี้เป็นจำเป็นเพราะนั้นก็ โรงเรียนก็จะพัฒนาด้านนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้โรงเรียน มีประสิทธิภาพส่งผลผู้เรียนได้คุณภาพยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และความเป็นมาของวิชาการนะคะก็คือ วิชาการงานวิชาการก็เป็นหัวใจหลักของ การจัดการศึกษานะคะซึ่งจะเป็น ตัวกำหนดทิศทางนะคะว่า การจัดการศึกษาของโรงเรียนนั้นจะไปในรูปแบบไหนนะคะก็จะมีงานวิชาการเป็นตัว หลักนะคะงานประกันคุณภาพก็จะเป็น ตัวบ่งชี้ว่า โรงเรียนของเรามีคุณภาพ ขนาดไหนนะคะรายงานตนเองนั่นเองนะคะ SAR พัฒนาตัวคนตัวครูตัว บุคลากรภายในโรงเรียนนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในงานระบบงานวิชาการเหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็จะมีการนำ คอมพิวเตอร์นะคะสื่อ AI ต่างๆเข้ามาใช้ใน ระบบประกัน อีกตัวหนึ่งที่ ลืมพูดไปนะคะในงานวิชาการก็คือการประเมินนะคะการวัดผลการศึกษาซึ่งก็อยู่ในงานวิชาการเหมือนกันนะคะการวัดผลการศึกษาก็ เมื่อเราจัดการศึกษาเสร็จเราอยากรู้ว่าเราประสบผลสำเร็จในระดับไหนนะคะเราก็จะมีการวัดผลการศึกษาซึ่งการวัดผลการศึกษาของแต่ละโรงเรียนนะคะก็จะวัดให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้แล้วก็ตัวชี้วัดในแต่ละรายชั้นเรียนรายปีนะคะของตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาโดยมีหลักสูตร ของกระทรวงเป็นตัวควบคุมอีกขั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เราเขวในการจัดการศึกษานะคะทีนี้การวางแผนวิชาการนะคะการวางแผนวิชาการของเรานะคะโรงเรียนเราเนี่ยอันนี้คือเห็นได้ชัดเจนนะคะมีการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะก็คือคำว่าการบริหารแบบมีส่วนร่วมก็คือทุกคนนะคะ มีสิทธิในการออกเสียงนะคะในการวางแผนร่วมกันนะคะในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนการดำเนินงานของเรียนร่วมกันโดยมี กรรมการสถานศึกษานะคะมีเครือข่ายผู้ปกครองนะคะแล้วก็มี คณะครูนะคะและก็ผู้บริหารนะคะจะมีการประชุมนะคะแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะคะแล้วก็ตกผลึกเพื่อให้งานเนี่ยเกิดออกมา ได้ครอบคลุมนะคะแล้วก็ได้ถูกต้องถูกใจของทุกคนนะคะใช้แบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมแม้แต่นักศึกษาเข้ามาฝึกประสบการณ์ท่านผอ.ก็ให้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องนักศึกษาทุกคนนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเนาะ สำหรับตัวครูก็คือคุณครูประพินพจนพงศ์นะคะรับผิดชอบดูแลงานบุคคลของทางโรงเรียนความเป็นมา ด้านบุคคลทั่วไป คืออะไรก็คือความเป็นมาจริงองค์กรของโรงเรียนก็จะประกอบด้วยท่านผู้บริหารเป็นหลัก เป็นคนที่บริหารงานดูแลทุกอย่างในโรงเรียนแล้วก็ ตัวองค์ประกอบสำคัญของโรงเรียน อีกด้านหนึ่งก็คือทีมคณะครูแล้วก็มีนักการ เพราะฉะนั้น คำว่าการดูแลบุคคลในองค์กรเนี่ยก็คือมีความสำคัญพอสมควร เมื่อก่อนเมื่อมีครู มาบรรจุก็จะมีสมุดประวัติอยู่ จะเป็นเล่มนะคะ ก็คือย้อนหลังไปดูก็จะมีข้อมูลครูทุกอย่างไว้ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด ก็คือวันบรรจุอะไรพวกนี้จะมีอยู่หนึ่งเล่มตรงนั้นเลย เมื่อผอ.เกษียณไปแล้วมีท่านใหม่มาก็จะมีการส่งต่อเล่มนั้น แต่ก็คือทุกวันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะแต่ตัวนั้นก็ยังยึดไว้นะคะ เอกสารนั้นเพราะว่าทุกวันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนาะก็มีเข้ามาก็จะเป็นการ เก็บในรูปของไฟล์ ในรูปของตอนนี้ก็คือ คอมพิวเตอร์เนี่ยมามีส่วนเยอะเลย ตั้งแต่ สังกัดหลักใหญ่เลยคือเขตเขาก็เชิญให้เราใช้ระบบนี้ร่วมกันทั่วประเทศคือระบบบริหารทรัพยากรบุคคล HRMS ตอนนี้กำลังฮอตเลย ก็คือให้คุณครูมีรหัสส่วนตัวแล้วเข้าไปกรอก ประวัติของตัวเองทุกอย่างในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานะจากนางสาวเป็นนางอะไรก็คือเป็นอัปเดตข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นงานบุคคลเนี่ยค่อนข้างจะ เอื้ออาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะ มีการอัปเดตโดยที่ไม่สร้างภาระงานที่เป็นเอกสาร มันก็จะเป็นมันจะลำบากที่เก็บที่อะไร ถึงเวลาก็ จะมีการสูญหายเนาะทีนี้อัปเดตอะไรก็จะยากมีรอยแก้ไขมีรอย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีก็มีส่วนเยอะ แล้วก็สำหรับครูก็คือดูแลในโรงเรียนเรื่องงานบุคคลก็คือดูแลเรื่องวันลานะคะ ก็จะเก็บไฟล์วันลาของครูไว้ในระบบของ Excel นะคะ ถึงเวลาสิ้นปีงบประมาณท่านผู้บริหารมีการ ประเมินการปฏิบัติงานของบุคลากรก็จะขอดูวันลา ครูก็จะเก็บไว้ในนั้น ก็จะมีความแม่นยำกว่านะคะ อย่างเช่นว่ามีวันลากิจลาป่วยกี่ครั้งแล้วในปีงบประมาณนี้ ระบบ Excel ก็จะ rerun ให้เราได้ตรวจเช็คได้ตลอด ตอนนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ครูก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วถือว่าพออยู่นานๆไปเทคโนโลยีก็มาช่วยให้เราเบาเบาเบาขึ้นนะคะ เก็บงานได้เป็นระบบขึ้นโดยที่ไม่มีเอกสารขยะในตู้ นะคะ ถือว่าได้ใช้ เทคโนโลยีด้านนี้ก็คือได้ใช้เยอะอะค่ะควบคู่กันไป แล้วส่งต่อก็คือเมื่อมีครูเกษียณไปก็ยังมีข้อมูลเก็บไว้ที่นี่อยู่นะคะแล้วครูก็สามารถครูที่ยังไม่เกษียณก็สามารถดูแล้วก็อัปเดตข้อมูลตัวเองได้ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีจนกว่าตัวเองจะเกษียณหรือว่าลาออกจากระบบ งานนี้ก็จะยังแขวนอยู่ในระบบออนไลน์ งานบุคคลก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่ได้ใช้เทคโนโลยี ถือว่าได้ใช้เยอะนะคะ ค่ะคุณครูขอบคุณมากเช่นกัน
ค่ะอยากให้อาจารย์พูดด้านงบประมาณสักนิดหนึ่งค่ะ
งบประมาณตรงนี้ก็คือเงินนะคะเงินที่ทางสพฐนะคะ จัดสรรให้โรงเรียนนะคะตาม จำนวนเด็ก รายคนเลยนะคะคนหนึ่งต่อหัวเลยนะคะเขาจะจัดสรรให้หนึ่งในด้านการจัดการศึกษานะคะเขาก็เรียกว่าเงินอุดหนุนอื่นนะคะ แล้วก็มีเงินเรียนฟรี15ปีนะคะ เรียนฟรี15ปีมีอะไรบ้างก็มี1นะคะหนังสือเรียน นะคะต่อไปค่าเครื่องแบบนะคะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะเช่นไปแหล่งเรียนรู้นะคะเข้าค่ายลูกเสือนะคะที่เราเห็นน้องไปทัศนศึกษาก็เรียกว่าเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเงินที่ใช้จ่ายในโรงเรียนก็คือเงินอุดหนุนการจัดการศึกษานะคะทุกอย่างรัฐบาลจัดสรรให้ นะคะรัฐบาลจะจ่ายให้เราเป็น2งวด งวดแรกจะจ่ายให้ 70% นะคะงวดต่อไปก็จะจ่ายให้อีก 30% นะคะ เด็กจะได้เรียนในเรื่อง กิจกรรมต่างๆที่ทางรัฐบาลจัดสรรให้เราต้องรายงานเขตทุกเดือนนะคะว่า เราได้ใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะคะอันนี้คือส่วนของข้อ1เนาะเงินที่ได้รับจากสพฐนะคะ เงินบางส่วนเราก็ได้จาก หน่วยงานที่อยู่ ในเขตบริการก็คือจากเทศบาลของเราในเทศบาลชุมเห็ดนะคะก็จะมีเงินส่งเสริมการจัดการศึกษา เขาก็จะให้เงินมาตามโครงการที่โรงเรียนทำไปเช่น ตอนนี้โรงเรียนทำโครงการนะคะ ห้องสมุดมีชีวิต เขาก็จะให้เป็น เครื่องคอมพิวเตอร์มาเขาจะให้เป็นโปรเจคเตอร์คือเราต้องทำโครงการไป ตอนนี้เราก็ได้ปีนี้เราได้มา 15,290 บาทอันนี้เป็นเงินมาจัดเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียนนะคะก็มีการจราจรนะคะแล้วก็ดูแลป้องกันการจมน้ำค่ะอันนี้เทศบาลชุมเห็ดนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะในเรื่อง การนำคอมพิวเตอร์มาใช้ทุกวันนี้เราก็รู้กันนะลูกนะว่า เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทนะคะโรงเรียนเราก็ใช้หลายอย่างเลยนะคะ นะเช่น พิมพ์งานส่งงานโต้ตอบงานแล้วก็โปรแกรมที่เราใช้ก็จะใช้โปรแกรม Excel นะคะเอามาใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ ทำเป็นไฟล์นะคะนะพูดถึงเรื่องโปรแกรมต่างๆนี้นะคะดีมากเลยนะคะเราเข้าไปในระบบส่งงานก็ส่งทาง My Office นะคะดูงานก็ดูทาง My Office นะคะถ้าสมมุติว่า โรงเรียนไหนไม่ส่งเขาก็โต้ตอบเราโดยการส่งมาในช่อง My Office แล้วก็มี LINE นะคะได้คุยกันนะคะ ส่วนการวางแผนด้านงบประมาณนะคะสิ้นปีงบก็คือตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะคะ นะจนถึง กันยายนในปีถัดไปก็สิ้นปีงบ เราก็จะต้องวางแผนการใช้เงินโดยคิดคำนวณตามที่รัฐบาลจัดสรรให้ นะคะเราก็จะใช้เงิน ทำเป็นแผนทำเป็นโครงการเงินที่เราใช้ต้องตรงตามแผนเงินก็จะพอดีนะคะถ้าเงินเหลือบางโครงการ เราก็ต้องส่งคืนเขตไม่ก็ส่งคืนที่ ก็เรียกว่ารายได้แผ่นดินนะคะคืนคลังนะคะโรงเรียนเราดีตรงที่มีโปรแกรมมี เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ มันจะบวกลบคูณหารให้เราหมดลงตัวนะคะโรงเรียนเราโชคดีหน่อยว่า ใช้เงินตรงตามแผนค่ะ อันนี้คือด้านการเงินเนาะค่ะขอบคุณค่ะค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้อาจารย์พูดถึงด้าน บริหารงานทั่วไปนิดนึงค่ะ
ค่ะงานบริหารทั่วไปนะคะของโรงเรียนก็คือเริ่มตั้งแต่เด็กมาโรงเรียนนะคะตอนเช้าเราจะดูเด็กตั้งแต่เข้าโรงเรียนมานะคะความรับผิดชอบ จากนั้นก็จะเป็นงานพวกเกี่ยวกับอาคารสถานที่ แล้วก็งานเกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าการ อาคารสถานที่งานเกี่ยวกับเครื่องเสียงงานเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมต่างๆในโรงเรียนหมดเลยนะคะที่เกี่ยวกับ กิจกรรมมันสำคัญ พวกนี้ก็จะเป็นงานบริหารทั่วไปที่เราดูแลนะคะ
นำคอมพิวเตอร์มาใช้อะไรบ้างคะในงาน
อ๋อ
บริหารทั่วไป
งานบริหารทั่วไปเอามาใช้ ในด้านเรื่องอะไรบ้างก็เช่น การ ทำภาการทำรายงานนะคะรายงานของโรงเรียนนะคะตั้งแต่ เริ่มบริบทของโรงเรียนเรานะคะตั้งแต่การเข้าแถวการ ทำความเคารพหรือการแต่งกายเด็กหรือบริบทของโรงเรียนต่างๆบริบทของโรงเรียนทุกอย่างเลยนะคะที่เกี่ยวกับภายในโรงเรียนค่ะอันนี้ก็คือเรานำมาใช้แล้วก็ นำมาทำวีดิทัศน์ในการนำเสนอผลงานของโรงเรียนนะคะ
ค่ะแล้วใช้โปรแกรมอะไรบ้างคะ
เราใช้ Canva ค่ะใช้ Canva แล้วก็ใช้ Excel พวกนี้ช่วย
ค่ะ แล้ว มีการวางแผนด้านการบริหารทั่วไปยังไงบ้างคะ
การวางแผนเหรอคะ ก็คือ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะมี เขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ในการ ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนแล้วก็จะมีเพจของโรงเรียนนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆเราก็จะมีประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนที่จะ นำเสนอ อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
นำเสนอให้กับเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์นะคะมีเพจของโรงเรียนบ้านโกกขี้หนูด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค